สามล้อถีบคละสี
ใช่ครับ
โอ้โห ตัวนี้สวยจังเลยอะ
ครับ
ตัวนี้ราคาเป็นไงคะพี่แต้
ครับตัวนี้นะครับจากราคาปกติอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบบาทครับ วันนี้เราลดให้เหลือเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นคร้
โอ วันนี้มาขายรถให้แม่เอาไปให้น้องๆนะคะ
ับ ใช่ครับ
ก่อนที่น้องๆจะหัดขี่จักรยานต้องมาขี่สามล้อกันก่อนใช่ไหม
ครับ
จาก หกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้พี่เต้ลดให้แม่ๆเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ใช่คร
มีกี่สีคะพี่เต้คะ
ับ ครับตัวนี้นะครับมีสามสีนะครับมีสีแดง
อ๋อขอดูหน่อยค่ะ พี่เต้ขอดูสีให้น้องๆหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
ตัวที่พี่เต้ขี่เป็นสีแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีสีอะไรบ้างคะ ขอลองดูหน่อยค่ะ
อ่ะจับไว้ตรงกลางเลยครับลูกเอาสี จะได้โชว์
นี่ครับสีแดงครับ นี่ครับสีฟ้าครับ
สีฟ้านะคะ อ๋อ สีฟ้าแล้วก็สีอะไรคะ
สีชมพูครับ
อ๋อ สีชมพูนะคะ อ๋อ แม่จ๋ามีสามสีให้เลือกนะคะ เผื่อน้องๆอยากได้นะคะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่สีแดง
ครับ
สีฟ้าและสีชมพูนะคะ
ครับ
ตัวนี้นะคะ โอ้โห เดี๋ยวขอดูนะคะ มีตะกร้าหน้า
ใช่ครับ
และมีตะกร้าหลังด้วย
ใช่ครับ แข็งแรงมากๆเลยครับตัวนี้ครับ
แข็งแรงพี่เต้ลองนั่งขี่แล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับ มันรับน้ำหนักได้ดีมากเลยครับ
แน่นหนาดีไหมคะ
แน่นหนามากด้วยครับ
เรียกว่าดูแล้วแข็งแรงปลอดภัยกับน้องมากเลย
ครับ แต่ผมปั่นไม่ได้มากครับ เพราะเข่าติดตรงนี้ตรงแฮนด์ครับ
อ๋อถ้าน้องเล็กๆประมาณนะ เริ่มเดินเก่งแล้วนะ
โครงเหล็ก
แล้วก็เริ่มนั่งเก่งแล้วก็ปั่นได้สบายเลยก่อนที่เราจะไปขี่จักรยานแล้วก็มาขี่สามล้อก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครั
โอเคค่ะ
บ
นอกจากสามล้อตัวนี้แล้วนะคะ ขยับขึ้นมานะคะ พัฒนาการจากสามล้อขึ้นไปต้องเป็นอะไรต่อเลยคะพี่เต้
ครับ ตัวต่อไปเลยนะครับก็คือ
จากสามล้อแล้วเราก็จะกระโดดขึ้นมาเป็น